สวัสดีครับผมแก่นนครดาบรันสารคามครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ค่ายมวยดาบรันสารคาม
ก็ที่อยู่ที่สารคามแล้วเนาะ
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้างที่นั่น
มี ฟ้ามีชัยแล้วก็ก้องกุลาแล้วก็พี่ๆน้องๆในค่าย
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ 17 ปีเต็มวันนี้ครับ
เอาเลยวันนี้มันเกิดเลย
ครับ
สูงเท่าไหร่
168
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
60 กิโล
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับเพชรอรัญ
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคย
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
มวยต่อยหมัดเตะขา
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ ต่อยตาม บนเวทีดูบนเวที
ก็คือตามสไตล์เรานะค่อยๆไปเรื่อย
ครับ ครับ
ยังเปิดโควิดนะนี่เราต่อยไฟต์ไหนละ
ต่อยมาแล้ว
ต่อยมาไฟต์นึงแล้วอันนี้เป็นไฟต์ที่สอง
ครับ ครับ
ไฟต์ที่แล้วเป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนชาติชนีครับ
ออกไปพลาดแพ้คะแนนวันนั้นเวทเท่าไหร่
ครับ 130
วันนี้ต่อย100
130
เอาเวทเดิม
ครับ
อย่างวันนี้ ร่างกายเราเป็นไงบ้าง
ก็ เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยเลยนะดีกว่าไฟต์ที่แล้ว
ครับ
สมบูรณ์ไม่มีปัญหาเรื่องบาดเจ็บ
ครับ
ไฟต์นี้คือต้องแจ้งเกิดละ
ครับ
เราเอาคืนให้ได้นะ เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
60-70 ไฟต์ครับ
เราคนจังหวัดอะไรครับ
คนจังหวัดขอนแก่น
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอน
เป็นที่แน่นอนนะต้องเอาคืนแล้วนะ
ครับ
โอเคขอบใจมากน้องชายครับ